สวัสดีครับพี่ๆเพื่อนนักสะสมทุกคนนะครับวันนี้มาพบกับช่องอัฐไทยอีกเช่นเคยนะครับช่องอัฐไทยนั้นก็จะนำข้อมูลนะครับเหรียญกระสาบมาฝากกับพี่ๆเพื่อนนักสะสมอีกเช่นเคยนะครับดูไว้เพื่อเป็นข้อมูลก่อนการเก็บสะสมเหรียญหรือก่อนการซื้อการขายนะครับทางช่องอัฐไทยนั้นก็จะนำข้อมูลในส่วนนี้มาฝากกับพี่ๆเพื่อนทุกคนนะครับ สำหรับวันนี้ก็ได้นำเหรียญสิบบาทหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับถือว่าเป็นเหรียญ สิบบาทที่บอกได้เลยว่า ถ้าเหรียญหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านั้นน่าเก็บสะสมมากเลยนะครับไม่ว่าจะเป็นเหรียญไหนพศไหนนะครับสามารถเก็บสะสมไว้ได้เลยนะครับเหรียญเก่าเหรียญใหม่เก็บไว้ได้เลยนะครับเพราะไม่มีการผลิตเพิ่มแล้วนับวัน หมดไปจากระบบแน่นอนนะครับอีกไม่นานนี้คงจะ ไม่ได้เห็นในระบบหมุนเวียนแล้วนะครับเพราะว่าเหรียญก็จะเก่าก็จะเก็บไปผลิตเป็นเหรียญใหม่ออกมาแล้วก็จะเป็นของ ในหลวงรัชกาลที่สิบนะครับดังนั้นใครที่พบเจอก็สามารถเก็บสะสมมาได้เลยนะครับหยอดกระปุกไว้ให้ลูกให้หลานในอนาคตข้างหน้านะครับเหรียญที่เราเก็บไว้อาจจะเป็นเหรียญที่มีราคาแพงในอนาคตก็ได้เมื่อเหรียญหมดไปนะครับ สำหรับวันนี้เป็นเหรียญสิบบาทโลหะสองสีแบบหมุนเวียนของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้านะครับสองพศนะครับนำมาให้ชมในวันนี้นะครับก็มาดูกันนะครับ นี่นะครับเหรียญแรกนั้นเป็นเหรียญชนิดราคาสิบบาทโลหะสองสีของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าอย่างที่บอกนะครับเป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับนี่ครับด้านหน้าก็จะเป็นรูปพ่อหลวงภูมิพลอดุลยเดชฝั่ง ขวาก็จะเขียนคำว่ารัชกาลที่เก้านะครับขอบก็จะเป็นขอบ เฟืองสลับเรียบอย่างนี้นะครับด้านหลังนี่ก็จะเป็นพระปรางวัดอรุณนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทก็ทุกคนรู้จักกันดีนะครับอันนี้ครับชิดขอบก็จะเขียนคำว่าประเทศไทยฝั่งนี้ก็จะเขียนคำว่าพศนะครับ เหรียญนี้เป็นพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านะครับกับอีกเหรียญหนึ่งที่น่าสะสมนะครับข้างบนที่เป็นจุดนี้ก็คืออักษรเบลนะครับ เป็นอักษรเบลที่ว่าสำหรับคนตาบอดนะครับจับจะได้รู้นะครับเนี่ยครับเป็นอักษรเบลนะครับที่เป็นจุดอยู่ด้านบนนี้นะครับ นี่ครับด้านหลังก็จะเป็นรูปตรงกลางนะครับเป็นรูปพระปรางวัดอรุณนั่นเองนะครับเหรียญนี้ก็เป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานที่ได้ผมได้มาจากในระบบนะครับก็คือในระบบหมุนเวียนนั่นนะครับก็เก็บสะสมกันไว้นะครับ นี่นะครับเหรียญปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบห้านั้นนะครับจำนวนการผลิตจะอยู่ที่ หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับณปัจจุบันนี้ก็คงจะไม่เหลือเท่าเดิมแล้วนะครับเหลือน้อยเหลือมากเท่าไหร่ก็จะไม่รู้นะครับเพราะว่าจำนวนเต็มๆก็คืออย่างที่ผมบอกนะครับ หกสิบเอ็ดล้านสามแสนสามหมื่นสามพัน เหรียญนะครับแต่ณปัจจุบันนี้เวลาเขาล่วงเลยมานานแล้วก็คงไม่เหลือเท่าเดิมแล้วนะครับสำหรับเหรียญสิบบาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้นะครับถ้าบอกว่ามีการซื้อขายกันหรือเปล่านะครับถ้าในระบบออนไลน์นั้นมีการลงฝากซื้อฝากขายกันนะครับตามเว็บไซต์ซื้อขายออนไลน์ต่างๆนั้นมีนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานอย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับเราที่จะตกลงกันนะครับว่าใครอยากเก็บสะสมใครอยากได้ก็ขึ้นอยู่กับการตกลงแล้วก็ความสวยงามนะครับขึ้นอยู่กับการซื้อการขายระหว่างคนซื้อคนขายที่จะตกลงราคากันนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ เหรียญ ยู เอ็น ซี นั้น ลงฝากซื้อฝากขายกันอยู่ที่ ถ้าปี สี่ห้า นี้ตั้งแต่ เก้าสิบ ถึง เก้าสิบห้า นะครับ หรือบางทีก็อาจจะถึง ร้อย นะครับ ก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านที่จะขายนะครับ เพราะว่ามีการลงฝากซื้อฝากขายกันอยู่นะครับ กับเหรียญ สิบ บาทโลหะสองสีแบบ ยู เอ็น ซี นะครับ ที่ไม่ผ่านการใช้งานนะครับ ที่เขาแลกออกมาแล้วก็เก็บไว้นั่นแหละครับ แล้วก็นำออกมาขายนะครับ ก็จะมีราคาที่สูงกว่าหน้าเหรียญอยู่นะครับ กับปี สี่ห้า นี้นะครับก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งเหรียญ ถ้าเราพบเจอในระบบนั้นก็สามารถเก็บสะสมไว้ได้นะครับ เผื่อลูกเผื่อหลานเราในอนาคตข้างหน้านะครับ ราคาก็อย่างที่บอกนะครับ ถ้าใครอยากขายก็สามารถถ่ายรูปเหรียญลงฝากซื้อฝากขายกันในทางออนไลน์ได้นะครับ เผื่อคนที่เขาไม่มีเขาอยากได้ก็จะสามารถที่ว่าซื้อหากันแลกเปลี่ยนกันแล้วนะครับ สำหรับเหรียญปี สี่ห้า ก็ถือว่าเป็นอีกเหรียญหนึ่งที่น่าเก็บสะสมนะครับ กับชนิดราคา สิบ บาทโลหะสองสี และปีต่อมานะครับ ปีต่อมาก็คือปีติดกันเลยนะครับ ก็คือเป็นปีพศสองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ นี่นะครับ เป็น สิบ บาท ปี สองพันห้าร้อยสี่สิบหก นะครับ เมื่อกี้เป็นเหรียญปี สี่ห้า ครับ สำหรับเหรียญปี สี่หก นี้จำนวนการผลิตนั้นจะอยู่ที่ สี่สิบเก้าล้าน สองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ น้อยกว่าปี สี่ห้า นะครับ ปี สี่หก นี้นะครับ สิบ บาทนะครับ โลหะสองสีนี้นะครับ น้อยกว่านะครับ อย่างที่บอกนะครับ อยู่ที่ สี่สิบเก้าล้านสองแสนเก้าหมื่นสองพัน เหรียญนะครับ ก็ถือว่าไม่เยอะนะครับ กับเหรียญหมุนเวียนนะครับ ปี สี่หก นี้นะครับ ก็ถือว่าเป็นอีกปีหนึ่งที่น่าสะสมและน่าเก็บมากเลยนะครับ พบเจอเก็บไว้ได้เลยนะครับ ถึงจะเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานอย่างนี้ก็เก็บไว้ได้นะครับ เก็บสะสมไว้เถอะครับ ดีนะครับ เหรียญไม่ประกาศเลิกใช้ยามจำเป็นเรายังจะได้เอาออกมาใช้นะครับ ปี สี่หก นี้ถ้าบอกราคาซื้อขายนั้น ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับ ถ้าเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่ไม่ผ่านการใช้งานที่มีการลงฝากซื้อฝากขายกันทางออนไลน์นั้น อยู่หลักร้อยถึงร้อยหกสิบเลยนะครับ นี่นะครับ ร้อยหนึ่ง ร้อย ร้อยบาทถึงร้อยหกสิบบาทนะครับ เป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นะครับหรือคือราคาเหรียญ ยู เอ็น ซี ที่เขาลงฝากซื้อฝากขายกันนะครับ ถ้าเป็นเหรียญ ยู เอ็น ซี นั้นอยู่ที่ หนึ่งร้อยถึงหนึ่งร้อยหกสิบ บาทครับ แต่ว่าก็ขึ้นอยู่กับแต่ละร้านนะครับ การซื้อขายกันจริงก็ขึ้นอยู่กับการตกลงระหว่างคนซื้อคนขายนะครับ แต่ถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานอย่างนี้ก็ขึ้นอยู่กับที่เราจะตกลงซื้อขายกันนะครับ ก็ฝากไว้นะครับสำหรับคลิปนี้ สอง เหรียญนะครับ เหรียญปี สี่ห้า และก็ปี สี่หก สิบ บาทโลหะสองสีนะครับ เป็นเหรียญหมุนเวียนนะครับ และก่อนอื่นนะครับ เวลาใช้จ่ายนะครับ ก็ควรที่จะพลิกดูดีๆนะครับ ถ้าเราเกิดได้เหรียญมาอย่างนี้นะครับ ก็พลิกดูนะครับ จับด้านหัวขึ้นอย่างนี้ แล้วก็พลิกด้านหลังนี้บอกทุกคลิปนะครับ ถ้าเหรียญหมุนเวียนนั้น ด้านหัวกับด้านก้อยจะสลับกันขึ้นลงอย่างนี้นะครับ นี่นะครับ ด้านหัวด้านก้อยจะสลับกันอย่างนี้ ก็คือเหรียญกระสาบหมุนเวียนนะครับ แต่เมื่อใดก็ช่าง ถ้าเราจับด้านหัวอย่างนี้ แล้วพลิกขึ้นมาแล้วก็ ด้านหัวกับด้านก้อยขึ้นทางเดียวกันนั้น จะเป็นเหรียญที่ error coin หรือเหรียญที่หายากนะครับเป็นเหรียญที่มีราคานะครับบางที่อาจจะรับซื้อกันถึงเป็นหลักพัน ถึงหลายพันเลยก็ว่าได้นะครับก็ดูดีๆก่อนใช้กันนะครับแล้วก็พลิกดูพศก่อนนะครับเพื่อจะเจอพศที่หายากนะครับนั่นก็เป็นอีกผลหนึ่งที่ว่าเราอาจจะเจอพบเหรียญที่มีราคาก็ได้นะครับ สำหรับคลิปนี้ก็นำมาฝากไว้นะครับกับอีกสองปีนะครับ กับเหรียญกระสาบหมุนเวียนสิบบาทของพ่อหลวงรัชกาลที่เก้าก็คือเหรียญปีสี่ห้าและก็ปีสี่หกนะครับสำหรับคลิปนี้ก็มาฝากกันไว้ฝากกดติดตามและอย่าลืมกดกระดิ่งไว้ด้วยนะครับจะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆกับข้อมูลเหรียญกระสาบจากช่องอัดไทยของเราจะได้นำมาฝากเป็นประจำอยู่แล้วนะครับสำหรับคลิปนี้ขอบคุณครับพบกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับผม